เรามีหลักฐานทางการแพทย์ทางวิทยาศาสตร์เชิงประจักษ์แล้ว ว่าการออกกำลังกายนั้นไม่ว่าจะเป็นวิธีไหนก็แล้วแต่ดีทั้งหมดเลยครับ
ถ้าเขาทุกคนเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่ดีนะครับ แล้วก็ไม่เป็นภาระของประเทศเนี่ย ประเทศมันก็เข้มแข็งไปเอง
เหมือนการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับทุกช่วงวัยกับช่วงเวลากับกิจกรรมของตัวเองเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากๆผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนเนี่ย ตระหนักถึงเรื่องนี้และก็เข้าใจดี
เราเชื่อมั่นว่าการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอครับ ท่านออกวันละ 10 นาที 20 นาที แต่ออกเรื่อยๆ มีประโยชน์นะครับ
ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอคือการเปลี่ยนแปลง กระตุ้นตัวเองว่ามันดี no stop no stroke หรือออกกำลังเป็นนิสัยห่างไกลสโตรก
มาร่วมกันทำให้การออกกำลังกายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวัน เพื่อป้องกันโรคหลอดเลือดสมองในกิจกรรม แสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 11 เฉลิมพระเกียรติ ในวันอาทิตย์ที่ 2 พฤศจิกายน 2568 พร้อมกันทั่วประเทศ สมัครเข้าร่วมกิจกรรมได้แล้ววันนี้ที่ wrb11.thai.run ค่าสมัคร 360 บาทสำหรับประชาชนทั่วไป เยาวชนอายุ 7-18 ปี ค่าสมัคร 240 บาท เงินรายได้จากการจัดกิจกรรม 30%ส่งมอบให้กับมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราช เพื่อสนับสนุนโครงการรถรักษาอัมพาตเคลื่อนที่เฉลิมพระเกียรติ ผู้สมัครทุกคนสามารถนำเงินค่าสมัครไปลดหย่อนภาษีได้ถึง 2 เท่า และได้รับประกันอุบัติเหตุตามเงื่อนไขที่กำหนด ร่วมจัดโดย